สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงสองเหรียญนี้นะครับแล้วก็ครูโด่งตั้งใจที่จะปล่อยคลิปนี้เอาออกมาในวันที่สิบเก้านะครับวันเสาร์ที่สิบเก้าเพราะว่าจะตรงกับ งานของ โรงกษาปณ์นะครับโรงกษาปณ์สิทธิการครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบปี วันนี้ครูโด่งก็เลยจะมาพูดถึงเหรียญที่ระลึกของเหรียญนี้นะครับแล้วก็จะมีเหรียญหมุนเวียนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับนี่ก็คือเหรียญห้าสิบบาทนะครับ เหรียญห้าสิบบาท นี่ครับ โรงกษาปณ์นะครับครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงกษาปณ์ ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงนะครับล้นเกล้า รัชกาลที่สี่นะครับ นี่ครับพระปรเมนทรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็ ในหลวงรัชกาลที่เก้าอันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนของเรานะครับ นี่นี่คือเหรียญ ครบรอบหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงกษาปณ์นะครับผมสำหรับด้านหลังเหรียญนี่ก็จะเป็นตรงกลางเหรียญก็จะมีรูปนะครับ ก็จะเป็นรูปของโรงกษาปณ์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ห้า แห่งแล้วก็มีอยู่ห้าโรงแล้วส่วนปัจจุบันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกึ่งกลาง นี่คือเหรียญที่เป็นของ โรงกษาปณ์นะครับครบ หนึ่งร้อยห้าสิบปีสำหรับเหรียญ นี้ก็ผลิตมาเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วครับ ถ้าปัจจุบันนี้โรงกษาปณ์ก็จะมีงานนะครับมีงานจัดงาน ครบรอบหนึ่งร้อยหกสิบปีโรงกษาปณ์นะครับเดี๋ยวครูโด่งก็ตั้งใจจะไป งานนี้อยู่เหมือนกันก็จะเข้าไปดูเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปสักหนหนึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะเข้าไปนะครับก็จะว่า ถ้ามีโอกาสจะถ่ายรูปก็จะถ่ายรูปมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแล้วก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับในเรื่องของการตามหลังเหรียญนะครับก็คือเหรียญนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิตเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆนะครับเหรียญห้าสิบบาทอื่นๆนี่ต้องยอมรับนะครับว่าเหรียญห้าสิบบาทโรงกษาปเนี่ยครับหนึ่งร้อยห้าสิบปีเนี่ยเป็นตัวติดผลิตน้อยที่สุดนะครับผลิตเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเอง แต่ถึงแม้จะเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับหนึ่งแต่ก็ใช่ว่าราคาจะสูงเป็นลำดับหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าอยู่ในกลุ่มของนักสะสมก็อยู่ที่ สามร้อย สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สามร้อย ห้าร้อย บาทก็ถือว่าไม่สูงนะครับถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเก็บได้ก็เก็บนะครับ แต่ถ้ายังไม่จำเป็นจริงๆก็เก็บตังค์ไว้กินก่อนเนาะนอกจากคนที่จะพอมีกำลังนะครับ จากเมื่อก่อนนะครับราคาก็ห้าร้อย เจ็ดร้อยตอนนี้ราคาก็ลงมาแล้วครับสำหรับเหรียญนี้ นี่คือเหรียญ ที่ครูโด่งจะนำมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับจะเป็นวาระที่เก้าครบหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงกษาปณ์ไทย นี่ครับแต่ก็ถือว่าสวยนะครับเพราะว่าด้านหลังนี่คมชัดมากเลย เดี๋ยวครูโด่งจะพยายามขยับให้เพื่อนๆได้เห็นชัดๆนี่ครับผม นี่คือเหรียญแรกนะครับ ครับผมทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่สองนะครับสำหรับเหรียญที่สองนี้นะครับ จะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาต จะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ เป็นปีสองพัน ห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ ซึ่งเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี้ถือเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับที่ห้านะครับผลิตเพียงแค่หนึ่งล้านกว่าเหรียญเอง ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆดูนะครับเหรียญนี้จะมีราคาเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับสำหรับเหรียญปีลึกๆที่ผ่านมาก็เนื่องจากว่าพอ ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเสด็จสวรรคตนะครับก็เลยทางกรมธนารักษ์ก็นำเหรียญพวกนี้เก็บเข้า คลังเพื่อหลอมแล้วก็นำมาผลิตเหรียญเป็นเหรียญสิบบาทของรัชกาลที่สิบนะครับทำให้เหรียญปีลึกๆจึงหาได้ยากนะครับสำหรับเหรียญปีสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นี้ก็ ผลิตล้านกว่าเหรียญเท่านั้นเอง วันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอในระบบนะครับก็เก็บเอาไว้เลยนะครับ แต่ถึงแม้จะหายากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ นี่สองพันห้าร้อยสามสิบสี่วันนี้ครูโด่งก็เลยนำทั้งสองเหรียญนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆโดยเฉพาะเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบปีโรงกษาปณ์ เหรียญห้าสิบบาทครับผมวันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ